อ่ะมาและสวัสดีนะครับผม สวัสดี คุณผู้ชมทาง YouTube PJNinetySeven ด้วยนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้มาสวัสดีปีใหม่ แฟนๆ ช่อง YouTube PJNinetySeven ที่ตอนนี้จะตัดแตะ ห้าร้อย Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่จะว่าเข้ามากด Subscribe พวกเรานะครับผม คอนเทนต์ก็จะมีหลักๆคือ Idol แล้วก็ Reaction เท่านั้นเลย แล้วก็พวกคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์เสริมอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าอาจจะมาแล้วแต่รายสะดวก แต่ว่าหลักๆทุกเดือนก็จะมี Lodicap Track Review ทุกสิ้นเดือนนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งอันดีงามทุกประการนะครับผม แล้วก็คิดดีทำดีสร้างสรรค์สิ่งดีๆ คอมเมนต์อย่างเรียกว่าคอมเมนต์ในสิ่งดีๆ แบ่งปันในเรื่องราวดีๆกันนะครับผม ปีนี้ก็เดินไปด้วยกันนะครับ ผมก็ทำคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ตรงนี้ก็ทำแบบสบายๆ แต่ว่าก็ใช้ว่าจัดระเบียบวินัยตนเองในการลงคอนเทนต์ตลอดนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วก็กด subscribe มาจนตอนนี้จะถึง ห้าร้อย แล้ว เหลืออีกอีก subscribe เดียวเท่านั้นจะถึง ห้าร้อย แล้วขอบคุณมากเลยนะครับผม เราก็เป็นแค่ช่องเล็กๆที่พยายามทำมากว่า สิบเอ็ด ปี แต่ว่าวันนี้ก็คือ ก็ใช้ว่าเริ่มตามมากขึ้นจากสายต่างๆ ทั้งชิงช้าสวรรค์อะไรพวกนี้ด้วย ก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม รวมถึงเรื่องของบัตรเพลย์ล่าสุด ยอดนี่ใช้ว่าชนะ Reaction รอบชิงชิงช้าสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ก็ปีนี้ติดตามกันต่อไปนะครับผม ใครอยากเปิดโลกไอดอลรอฟัง Lodicap Track Review ทุกสิ้นเดือนนะครับผม ติดตามกันต่อไปนะครับผม สำหรับผมขอตัวนอนก่อนนะครับผม สวัสดีปีใหม่อีกรอบครับ